เอาละครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับลุงมิ้นอีกแล้วเนาะในเกม Swords of Legends Mobile นั่นเองนะครับ คลิปนี้ลุงจะมีข้อควรระวังนะครับสำหรับสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยมาบอกเนาะว่าจะมีอะไรบ้างที่เราควรระวังนะครับ เพราะว่าหลังๆแล้วนะครับจุดมาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเรานะครับจะหาทรัพยากรบางอย่างได้น้อยแล้วนะครับ ในส่วนนี้ลุงก็เลยจะมาบอกกันว่าเราควรระวังตรงไหนบ้างนั่นเองนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะเติมเกม Swords of Legends Mobile ninokuni cross worlds Diablo Immortal Apex Legends Mobile โตหลัวต้ารุ่สัปยุทธวิญญาจารย์ YS6 Mobile และเกมอื่นๆอีกมากมาย อาทิเช่น Free Fire Seven Knights 2 ROV Ragnarok M Eternal Love Ragnarok X Next Generation PUBG Mobile และเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะเติมเกมไหนแล้วก็ลุงขอแนะนำเจ๊น้ำการค้านะครับ เปิดบริการมาแล้วมากกว่า 5 ปี เติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยแน่นอนต้องเจ๊น้ำการค้านะครับ และที่สำคัญเจ๊น้ำการค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจแล้วก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปของลุงได้เลยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาเข้าเนื้อหาของเราเหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่ควรระวังที่ลุงอยากจะมาเตือนสำหรับสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยนะครับ ก็จะมีอยู่ 1 เรื่องนะครับใหญ่ ๆ เลยก็คือตั๋วเงินนั่นเองนะครับ ซึ่งตั๋วเงินนะครับแรกๆเนี่ยเราพอจะหาได้จากการฟาร์มด่านต่างๆนะครับ การลง dungeon การทำ quest ต่างๆนะครับ แต่พอหลังๆแล้วนะครับ เมื่อจุดจุดหนึ่งมาถึงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้นะครับ ที่ลุงเนี่ยประสบปัญหาด้วยตัวเองเลยนะครับ เพราะว่าลุงก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่สายเติมน้อยนะครับ เพราะว่างบประมาณในการเติมเกมเนี่ยมันก็มีน้อยนะครับ ในส่วนนี้เนาะลุงเพิ่ง จบบท 16 ไปนะครับ ในส่วนนี้เนาะถ้าเกิดว่าหลาย ๆ คนคงจะสังเกตอยู่บ้างนะครับ ในการผ่านเนื้อเรื่องต่างๆเนี่ยหรือว่าบทต่างๆเนี่ยเราสามารถลงมาสู้ใน map บรรพกาลได้แล้วก็ผ่านเนื้อเรื่องนะครับ แต่เมื่อเรามาถึงจุดจุดนี้แล้วนะครับ เมื่อจบนะครับ เมื่อจบเนื้อเรื่องบท 16 แล้วนะครับ เราจะไม่มีที่ให้เราเนี่ยสามารถรับตั๋วเงินนะครับ แล้วก็ไอเทมอื่นๆได้เนอะเพราะว่ามันจบแล้ว และตอนนี้ตัวเกมยังไม่ได้อัปเดตเพิ่มเข้ามานะครับ ลุงก็เลยอยากจะมาเตือนเรื่องตั๋วเงินไว้ก่อนนะครับ ในส่วนนี้เนาะก็มันจบไปแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่มีวิธีหาแล้วเนาะตั๋วเงินนะครับ มันก็จะมีวิธีหาอยู่นะท่านผู้ชมแต่ว่ามันจะหาได้ทีละน้อยนะครับ ไม่ได้เยอะเหมือนตอนแรก ๆ ที่เราผ่านด่านต้นเกมมานะครับในช่วงแรกๆเนาะซึ่งเราจะผ่านง่ายแล้วก็รวดเร็วอยู่นะครับ ในส่วนนี้เนาะ ก็ใบหนึ่งที่เราได้จากการฟาร์มด่านนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 60 นั่นเองนะครับ 60 ตั๋วเงินต่อด่านนะครับ ในด่านก็จะมีอยู่ประมาณ 12 นะครับ 12 ด่านเราก็สามารถหาตั๋วเงินได้พอสมควรนะครับ ในส่วนนี้เนาะอีกเรื่องหนึ่งที่ลุงอยากจะบอกนะครับ หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ก็คือการสุ่มกาชานั่นเองนะครับท่านผู้ชม การสุ่มกาชานะครับ ถ้าเกิดว่าต้นเกมเนี่ยเราก็พอจะหาตั๋วสุ่มหรือว่าภาพขั้นสูงแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งเอามาสุ่มกาชานั่นเองนะครับ หาตัวละครที่เราต้องการเนาะแต่เมื่อมาถึงจุดจุดหนึ่งณจุดจุดนี้นะครับ แบบที่ลุงเผชิญอยู่ตอนนี้ก็คือตั๋วสุ่มตัวนี้นะครับ จะเริ่มหายากแล้ว รวมไปถึงตั๋วสุ่มฉีหลิงด้วยนะครับมันจะมี 3 อย่างแหละที่จะเริ่มหายากขึ้นนะครับ ก็คือตั๋วสุ่มตัวละคร ตั๋วสุ่มฉีหลิง แล้วก็ตั๋วเงินนั่นเองนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเริ่มหายากขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าวิธีการรับต่างๆ มันก็จะอยู่ตาม quest แล้วก็แฟ้มผลงานต่างๆนั่นเองนะครับ ซึ่ง เมื่อเรามาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย quest พวกนี้เราได้ทำเสร็จไปหมดแล้วนะครับ มันก็จะมีจุดที่เราสามารถรับได้เนี่ย มันก็จะมีน้อยลงนะครับ อย่างเช่น quest บางอย่างอะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะมีตั๋วเงินให้ แต่ว่า เรายังไม่ สำเร็จ quest นะครับ เพราะว่า quest บาง quest เนี่ยมันก็ต้องการ ตัวละครที่ระดับสูงนะครับ อย่างเช่น quest นี้ต้องการกรอบประดิษฐ์ 3 ตัว หรือว่าตัวละคร 3 ตัวในระดับ 6 ดาวนั่นเองนะครับ เราก็จะได้ลิงม่วง 1 ตัวเนาะมันก็จะได้ยากนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือสุ่มหาหุ่นเชิดนะครับ หวันเทียนไอ้หรานซือเย่และมารนะครับ เราต้องทำให้สำเร็จนะประมาณ 4 ตัวนี้นะครับ เราต้องมีตัวละคร 4 ตัวเราถึงจะได้ตั๋วเงิน 30 ตั๋วเงินนะครับ ก็ไล่ลงมาดูประมาณนี้นะครับ มันก็แต่ละ quest เนี่ยมันก็จะได้ ยากขึ้นแล้วนะครับ ไม่เหมือนตัวแรก ๆ ที่เราสามารถทำได้แล้วก็รับตั๋วเงินแบบรัวๆได้นั่นเองนะครับ ในส่วนนี้นะ เราก็จะมีในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับ เนื้อเรื่องนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะมีตั๋วสุ่มกาชาให้เรานะครับ แบบนี้เลยนะครับ แต่เมื่อเราทำสำเร็จแล้วเนี่ยมันก็จะไม่มีให้เรารับอีกไงท่านผู้ชม และในส่วนนี้ลุงจะพาไปดูว่าเนื้อเรื่องที่เราจะรับของรางวัลได้จะมีจากไหนบ้างนะครับ มาที่กรอบประดิษฐ์นะ หลายๆ คนอาจจะไม่เคยคลิกเข้ามาดูเลยก็ได้นะครับ ในส่วนของเรื่องราวตัวละครนะท่านผู้ชม ให้กดเข้ามานะครับ เมื่อเราปั้นตัวละครตัวไหนที่ตรงเงื่อนไข quest หรือว่าความสำเร็จของเขานะครับ อย่าลืมมาติ๊กตรงช่องว่างๆตรงนี้ด้วยนะท่านผู้ชม ติ๊กตรงช่องว่างๆตรงนี้ให้ครบนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวลุงจะไล่ไปดูนะครับ ว่าตัวไหนลุง ยังไม่ได้ติ๊กบ้างหรือว่าติ๊กไม่ครบบ้างนะครับ เดี๋ยวจะดูเป็นตัวอย่างสักนิดหนึ่งน่าจะเป็นตัวล่างๆเนาะอันนี้นะครับก็เงื่อนไขที่เขาจะสำเร็จทั้ง3 quest ก็คือเราต้องทำตัวละครให้ถึงเลเวล50 อันนี้ก็จะเป็นการสำเร็จทั้ง 3 เรื่องราวหรือว่า3 quest ของตัวละครนั้นๆนะครับเราก็สามารถติ๊กถูกตรงนี้ได้นะท่านผู้ชม เนี่ยเห็นไหมมันก็เหมือนกันนะครับต้องรอเลเวล50 ก่อนนะครับแล้วก็ ตัวละครตัวนี้ต้องถึงเลเวล40 ก่อนเราถึงจะไปรับของรางวัลตรงนี้ได้นะครับนี่เขาจะอยู่ที่แฟ้มผลงานแล้วก็อยู่ที่เนื้อเรื่องตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะ นี่นะครับแล้วเราก็จะได้ตั๋วสุ่มซึ่งเขาจะบอกอยู่แล้วว่า ตัวละครตัวไหนที่เราทำแล้วเราสำเร็จ quest ของเนื้อเรื่องตัวละครแล้วเราจะสามารถรับรางวัลตรงนี้ได้เขาจะบอกอยู่เลยนะครับไอรานลิ้วก้วงนะครับหลิงเซียว จิ้นนะครับแล้วก็หวันเทียนอะไรแบบนี้ซุยห้าวนะครับซุยเทียนจือเขาก็จะบอกอยู่แล้วประมาณนี้เนาะส่วนตัวละครอื่นๆนะครับก็จะเป็นพวกสมุดแทนนะครับแล้วก็เป็นสมุดที่ ระดับ ต่ำลงมานิดนึงนะครับประมาณนี้เนาะก็จะสุ่มฉีหลิงแบบระดับสีฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมีตั๋วสุ่มอยู่ประมาณนี้เนาะไม่กี่ตัวนั่นเองครับในส่วนนี้หลายๆตัวลุงก็รับไปหมดแล้วนะครับลุงทำ quest ของเขาสำเร็จแล้วเนาะอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกนะครับสำหรับคนที่กำลังวางแผนคิดว่าจะรับตัวละครฟรีๆเอามาย่อยนะครับในส่วนนี้เนาะก็จะอยู่ใน ไร้ขอบเขตใน map บรรพกาลนั่นเองนะครับในส่วนนี้ลุงต้องขอเตือนก่อนเลยนะว่า ในดินแดนไร้ขอบเขตเนี่ยตัวละครที่เราเอาเข้ามาเนี่ยหรือว่าแลกมาแล้วเนี่ยครับ2ตัว3ตัว4ตัวเนี่ยประมาณนี้ลุงคิดว่าน่าจะทำการย่อยไม่ได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า2ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นอามูนะครับหรือว่าชีปะขาวเนี่ยมันไม่มีคำสั่งที่เราสามารถย่อยได้นั่นเองนะครับและที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่ลุงเจอมากับตัวเลยนะเสียค่าโง่ไป1ดอกนะครับก็คือการที่เราเลือกตัวละครมาเกินระดับ skill ของตัวละครนั่นเองนะครับตัวละครของเราเราต้องมาดูด้วยนะตอนที่เราอัพ skill แล้วอย่างเช่นลุงเนี่ยอัพ skill ของอามูเต็มไปแล้วนะครับแล้วลุงเนี่ยก็ยังไปแลกมาเกินอีก2ตัวนะครับซึ่งลุงเนี่ยลืมดูว่า skill ของอามูดำเนี่ยเขาเต็มแล้วนะครับซึ่งจะอยู่ที่ระดับ5เนาะประมาณนี้นะครับ skill แรกจะอยู่ที่เลเวล5ลุงก็ทำไปเต็มแล้ว skill 2ก็อยู่ที่เลเวล3นะครับ skill 3จะอยู่ที่แค่เลเวลเดียวนะครับซึ่งอันนี้จะไม่เพิ่มแล้วเขาจะเพิ่มอยู่ประมาณแค่2 skill นะครับประมาณนี้ลุงไปเลือกมาเกิน2ตัวซึ่ง ไม่สามารถทำอะไรได้กับตัวละคร2ตัวที่แลกมาเกินนั่นเองนะครับไม่สามารถย่อยได้นะประมาณนี้นะครับอยู่นี่2ตัวของลุงนะครับเห็นไหมจะไม่มีคำสั่งตรงด้านบนคำว่าพัฒนานะครับในส่วนนี้นะแต่ตัวละครอื่นๆเขามีคำว่าแบ่งหรือว่าย่อยได้นั่นเองนะครับกดเข้ามาก็จะเป็นเมนูย่อยแล้วเนาะสามารถย่อยได้นั่นเองนะครับในส่วนนี้เนาะ เดี๋ยวลุงจะเลื่อนไปดูซิว่าเขาจะมีอามูให้เราไหมมันไม่มีหรอกจริงๆลุง <laughs> เคยเลื่อนหาแล้วมันไม่มีลุงพยายามจะย่อยทิ้งแล้วนะครับแต่มันไม่มีเห็นไหมท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะมันไม่มีอามูดำนะครับแล้วก็ ชีปะขาวไร้สิ้นสุดนั่นเองนะครับตัวสีเหลืองเนาะ ก็จะเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ลุงแลกมานะครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่งลุงยังแลกเขาไม่หมดตัวนี้ยังไม่ได้ปั้นด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกข้อหนึ่งที่ลุงมาแชร์ความรู้ให้หลายๆคนได้รู้กันนั่นเองนะครับในส่วนนี้นะ เอาละครับคลิปนี้ลุงก็จะมี เรื่องราวที่มาแชร์ความรู้สึกหรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ให้ผู้เล่นสายฟรีและสายเติมน้อยนะครับให้มารู้ก่อนเนาะว่าทรัพยากรหลังๆเนี่ยมันจะหายากขึ้นแล้วนะครับในส่วนของตั๋วสุ่มเราหาได้อีกจากไหนนะครับถ้าเกิดว่าเราตันแล้วเนาะลุงจะพาเข้าไปดูนะครับถ้าเกิดว่าใครจบเนื้อเรื่อง16แบบลุงแล้วเห็นไหมเนื้อเรื่องตรงนี้หรือว่าตรงตัวละครที่อยู่ตรงซ้ายมือตรงนี้จะไม่มีแล้วนะครับเห็นไหมลุงเคลียร์จบไปแล้วเขาก็ไม่มีแล้วนะครับในส่วนนี้นะต้องรอตัวเกมอัปเดตเพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับในส่วนนี้ ในส่วนที่เราจะหาตั๋วเงินหรือว่าตั๋วสุ่มกาชาได้ก็จะมีลู่ทางอีกไม่กี่ลู่ทางเนาะขั้นแรกนะครับมาดูที่บ้านเนาะ มาดูที่ตกปลาอันนี้เราพอจะได้ ตั๋วสุ่มแล้วก็พลังงานนะครับ ในส่วนนี้เนาะไม่ใช่ตั๋วสุ่มสิจะได้เป็นตั๋วเงินตัวนี้นะครับ แต่ว่าโอกาสที่จะได้เนี่ยมันก็จะน้อยนะครับ ได้ทีละไม่กี่ใบเองนะครับ ในส่วนนี้เห็นไหมในการตกปลาแต่ละรอบเขาจะมีไอเทมโชว์ขึ้นมาเห็นไหมได้พลังงานแล้วนะครับ นี่รอบนี้ก็จะได้พลังงานเห็นไหมได้อยู่ที่ 3 หน่วยนั่นเองนะครับ ในส่วนนี้ก็ตกไปเรื่อยๆนะครับ มีโอกาสที่จะได้ตั๋วเงินด้วยนะครับ ในส่วนนี้นะ มันอยู่ที่โอกาสของเราในแต่ละรอบด้วยนะครับ ว่าเราจะได้อะไรบ้างนะ รอบนี้ก็จะเป็นพลังงานอีกเหมือนเดิมนะครับ ตั๋วเงินมาแล้วเห็นไหมท่านผู้ชม ตั๋วเงินมาแล้วนะครับ ในส่วนนี้ พอมาถึงจุดนี้เราต้องเริ่มเก็บเล็กผสมน้อยแล้วท่านผู้ชมเห็นไหมตั๋วเงิน3ใบนั่นเองนะครับ เราต้องเริ่มเก็บเล็กผสมน้อยแล้วนะครับ เราจะไม่อู้ฟู่เหมือนตอนแรกๆที่เล่นเกมแล้วเนาะในส่วนนี้มันก็จะได้ทรัพยากรที่ หายากขึ้นนะครับ ในส่วนนี้มันก็จะมีโอกาสที่จะได้ตั๋วเงินด้วยเหมือนกันภายในบ้านของเราเนี่ยนะครับ ในการทำ quest ต่างๆเนาะแล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับ อีกที่หนึ่งที่เราจะหาตั๋วสุ่มได้นะครับ ก็คือศึกคืนนิรันดร์หรือว่าหอร้อยชั้นนั่นเองนะครับ เรียกว่าหอร้อยชั้นแล้วกันเนาะซึ่งในส่วนนี้จะอยู่ที่ระดับยากนะ ถ้าเกิดว่าเป็นทั่วไปเนี่ยมันก็จะมี drop ให้เราอยู่นะครับ ในส่วนนี้ลุงก็ผ่านมาหมดแล้วนะครับ จบชั้น 50 ไปได้นานแล้วล่ะ ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆเนาะก็จะมีตั๋วสุ่มให้เราบ้างจำไม่ได้แล้วว่าชั้นไหน นะครับ ก็จะเป็นไอเทมต่างๆ ที่เราสามารถหาได้เนาะ ทุกๆ 5 ชั้นเขาจะมีของรางวัลให้เราเนาะไอ้มันอยู่ตรงไหนวะ อ่ะจะเป็นประมาณนี้เนาะก็จะเป็นของรางวัลก็จะส่วนมากจะเป็นเงินนะครับ เป็นตำลึงซะมากกว่านี่อ่ะก็จะเป็นตั๋วสุ่มฉีหลิงชั้นที่ 25 อะไรแบบนี้นะครับ แล้วเมื่อเราจบชั้น 50 แล้วนะ เราจะไปโหมดยากได้นะครับ ก็ต่อเมื่อเราจบชั้น 50 แล้วนะท่านผู้ชมนี่เราถึงจะเข้าโหมดยากได้ ซึ่งการเข้าโหมดยากชั้น 1 เราก็จะได้ตั๋วสุ่มฉีหลิงนะครับ ชั้นที่ 2 ก็จะเป็นตั๋วสุ่มตัวละครนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าภายในแต่ละชั้นเนี่ย นะครับ ภายในแต่ละชั้นเนี่ยมันก็จะมีความยากของเขานะ ซึ่งลุงเองเนี่ย ยังจบชั้นที่ 1 แบบ 3 ดาวไม่ได้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าลุงยังไม่ได้ติ๊กตรงนี้นะครับ จะทำให้จบ 3 ดาวไม่ได้เนาะ ลุงก็เลยหยุดพักไว้ก่อน เพราะว่าจะทำตัวละครก่อนนะครับ แล้วของรางวัลที่เขาจะได้ก็คือ ตามนี้เลย ตามระดับดาวที่เราสามารถทำได้นะครับ ของรางวัลก็จะอยู่ตามนี้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเป็นของรางวัลที่หายากอยู่พอสมควรนะครับ นี่แล้วก็เป็นของดีๆทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม สามารถมาดูได้นะครับ ประมาณนี้ก็จะมีช่องทางให้เราหาก็ประมาณนี้แหละเนาะ นอกนั้นก็จะเป็นการทำ quest แล้วก็ส่งข่าวลือนะครับ ซึ่งเราจะได้รับตั๋วเงินตัวนี้ทีละ 10 ใบ 10 ใบต่อรอบที่เราลงนั่นเองนะครับ ในส่วนนี้นะ ก็จะเป็นช่องทางหาที่เราสามารถ หาได้แต่ว่าต้องเก็บเล็กผสมน้อยแล้วเหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้ก็คลิปนี้ลุงก็จะมี ข้อควรระวังมาแชร์สำหรับประสบการณ์ตรงจากลุงนั่นเองนะครับ คลิปนี้ลุงก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจลุงด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ เพราะว่าคลิปหน้าลุงจะทำคลิปอะไรต่อไปเกี่ยวกับเกม Swords of Legends จะได้ไม่พลาดกันคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ